ในยุคที่ทุกอย่างเหมือนจะถูกคัดสรรมาอย่างดีเพื่อสร้างภาพลักษณ์นะคะ อะไรคือสิ่งที่ทรงพลังที่สุดที่ศิลปินจะมอบให้ผู้ชมได้ บางทีคำตอบอาจจะไม่ใช่เพลงที่เพราะที่สุด หรือว่าโชว์ที่อลังการที่สุด แต่มันอาจจะเป็นแค่ช่วงเวลาไม่กี่วินาทีที่ไม่ได้อยู่ในสคริปต์ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันค่ะ กับโมเมนต์ที่แม่ของต้นข้าวสุปรียามอบมงกุฎให้ลูกสาวบนเวที แล้วมาวิเคราะห์กันว่าทำไมความจริงใจที่ไม่ต้องปรุงแต่ง ถึงกลายเป็นไวรัลที่ทรงพลังขนาดนี้ได้
น่าสนใจมากครับกับคำถามที่เปิดมา เพราะมันชี้ไปที่หัวใจของเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้เลย คือแหล่งข้อมูลหลักของเราวันนี้มาจากช่อง YouTube ก็บรรยายเหตุการณ์ในงานที่สะพานข้ามแม่น้ำแควจังหวัดกาญจนบุรีได้เห็นภาพมากๆ ซึ่งมันก็ทำให้เราได้วัตถุดิบชั้นดีเลย มาวิเคราะห์กันว่า เอ๊ะ ส่วนผสมอะไรที่ทำให้เรื่องธรรมดาธรรมดาเนี้ยมันไม่ธรรมดาขึ้นมา
ไปว่าทำไมโมเมนต์นั้นมันถึงพิเศษขนาดนั้น เราอาจจะต้องย้อนกลับไปดูบรรยากาศในงานวันนั้นกันก่อน ซึ่งแหล่งข้อมูลของเราเนี่ยเล่าภาพได้ชัดเจนมากว่ามันไม่ใช่แค่งานทั่วไป แต่เป็นเหมือนเทศกาลย่อมๆของแฟนคลับเลยค่ะ บรรยากาศนี่คึกคักมาก คนแน่นทั้งหน้าเวทีข้างเวทีเลย
อืมหืมซึ่งฉากแบบนี้มันบอกอะไรเราได้เยอะนะครับ มันไม่ใช่แค่ปริมาณคนนะ แต่คือพลังงานของความคาดหวัง ความรักที่มันอัดแน่นอยู่ในพื้นที่นั้น แล้ววัฒนธรรมการให้ของขวัญของแฟนคลับในบ้านเรา โดยเฉพาะสายลูกทุ่งหมอลำเนี่ย โอ้โห มันเป็นอะไรที่น่าทึ่งมาก
ใช่เลยค่ะ ประเด็นเรื่องของขวัญนี่โดดเด่นมากจริง ๆ ในแหล่งข้อมูลเขาบรรยายว่ามันไม่ใช่แค่พวงมาลัยเงินธรรมดาธรรมดานะคะ แต่มีทั้งมาลัยปีกนกที่แบบดูอลังการเหมือนชุดราตรีเลย มีหมวกเงินอีก คือมันเป็นของขวัญที่ผ่านการคิดการออกแบบมาอย่างดี เขาบรรยายว่าถ้าเอามารวมๆกันนี่อาจจะเต็มเวทีไปครึ่งหนึ่งเลย มันเหมือนเป็นการแสดงพลังของกลุ่มแฟนคลับไปในตัวด้วยไหมคะ
เป็นการแสดงพลังและเป็นการสร้างความหมายร่วมกันเลยครับ ถ้ามองในทางสังคมวิทยา เราอาจจะมองว่านี่คือรูปแบบหนึ่งของเศรษฐกิจเชิงสัญลักษณ์ คือของขวัญพวกนี้มูลค่าของมันไม่ได้อยู่ที่ตัวเงินอย่างเดียว แต่มันคือการประกาศว่าเราสนับสนุนคุณมากแค่ไหน กลุ่มของเราทุ่มเทให้คุณนะ มันเป็นการสร้างความผูกพันให้มองเห็นเป็นรูปธรรมขึ้นมา และสิ่งนี้แหละครับ ที่สร้างฉากหลังอันยิ่งใหญ่ให้กับโมเมนต์เล็ก ๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้น
โอ้โห เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากค่ะ แสดงว่าแฟนคลับไม่ได้แค่บริโภคผลงาน แต่พวกเขากำลังลงทุนทางความรู้สึก แล้วก็ร่วมสร้างประสบการณ์ไปกับศิลปินด้วย ซึ่งในวันนั้นตัวน้องต้นข้าวเองก็ดูสดใส เป็นกันเองกับทุกคนมากๆ แต่แล้วท่ามกลางความอลังการของของขวัญจากแฟนคลับ ก็มีจุดเปลี่ยนเล็ก ๆ เกิดขึ้น
จุดที่กล้องทุกตัวสายตาทุกคู่ต้องหันไปมองเลย
ใช่ค่ะ คือจู่ๆ ก็มีคนยกมงกุฎอันหนึ่งขึ้นมาหน้าเวที ตอนแรกทุกคนก็คงคิดเหมือนกันหมดละค่ะว่าเป็นเซอร์ไพรส์จากบ้านแฟนคลับอีกชิ้น เพราะว่าแฟนคลับของน้องต้นข้าวเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องนี้อยู่แล้ว แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมันเหนือความคาดหมายไปอีกขั้น เพราะว่าคนที่ถือมงกุฎอยู่ ไม่ใช่แฟนคลับ แต่คือแม่ไอซ์คุณแม่แท้ๆของน้องต้นข้าวเองค่ะ
และนี่คือจุดที่เปลี่ยนทุกอย่างเลยครับ มงกุฎจากแฟนคลับคือสัญลักษณ์ของการชื่นชมนะครับ แต่มงกุฎจากแม่คือสัญลักษณ์ของการยอมรับและการเห็นลูกประสบความสำเร็จ ความหมายมันคนละชั้นกันเลย แหล่งข้อมูลใช้คำว่ามงกุฎเงินอันสุดล้ำค่า ซึ่งคำว่าล้ำค่าในที่นี้มันไม่ได้หมายถึงราคาเลย แต่มันหมายถึงคุณค่าทางใจที่ประเมินไม่ได้จริง ๆ
ทึ่งกับปฏิกิริยาของน้องต้นข้าวตอนนั้นมากเลยค่ะพอเห็นว่าเป็นคุณแม่ คือเธอดูประหลาดใจจริง ๆ แล้วก็มีอาการหัวเราะเขิน พร้อมกับแซวคุณแม่เบาๆ ตามสไตล์ของเธอเลย มันเป็นธรรมชาติมาก จนเราเชื่อได้ทันทีเลยว่านี่ไม่ใช่การจัดฉาก ไม่ได้อยู่ในสคริปต์แน่นอน มันคือของจริงที่เกิดขึ้นตรงหน้า
มงกุฎในบริบทนี้มันทำหน้าที่เป็นเหมือนตัวเร่งปฏิกิริยาทางอารมณ์เลยครับ คือในวัฒนธรรมที่เราเห็นศิลปินถูกสร้างภาพให้ดูยิ่งใหญ่ใช่ไหมครับ การที่แม่ซึ่งเป็นรากเหง้าของชีวิตจริงๆเนี่ยเป็นคนมาสวมมงกุฎให้ มันเป็นการทลายกำแพงระหว่างภาพลักษณ์ที่ถูกสร้าง กับความเป็นมนุษย์จริง ๆ ออกจากกัน ในเสี้ยววินาทีนั้นเองที่คนดูรู้สึกเชื่อมโยงได้อย่างรุนแรง เพราะมันคือการยืนยันว่าความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นี้ มันยังหยั่งรากลึกอยู่บนความรักที่เรียบง่ายที่สุด
นั่นหมายความว่ามันคือการรวมตัวตนของต้นข้าวสุปรียา ศิลปินบนเวที กับน้องต้นข้าวลูกสาวของแม่ไอซ์ให้กลายเป็นคนเดียวกันในสายตาของทุกคนณวินาทีนั้นใช่ไหมคะ
ถูกต้องที่สุดครับ มันคือการทำลายกำแพงที่ 4 แต่ไม่ใช่ระหว่างนักแสดงกับผู้ชมนะ แต่เป็นกำแพงระหว่างตัวตนสาธารณะกับตัวตนส่วนตัว มันคือโมเมนต์ที่เปราะบางและจริงใจอย่างที่สุด และภาพที่แม่ไอซ์มองลูกด้วยสายตาภูมิใจ ขณะที่ต้นข้าวรับมงกุฎด้วยความเคารพเนี่ย มันเปลี่ยนพื้นที่สาธารณะที่เสียงดัง ให้กลายเป็นพื้นที่ส่วนตัวที่อบอุ่นและเงียบงันไปชั่วขณะเลย แต่เสียงนั้นกลับก้องกังวานในใจของทุกคนที่ได้เห็น
แล้วผลกระทบของความเงียบที่ทรงพลังนั้นก็รุนแรงมากจริง ๆ ค่ะ แหล่งข้อมูลบอกว่าบรรยากาศในงานเปลี่ยนไปทันที หลายคนถึงกับหยุดหายใจไปเสี้ยววินาที แล้วก็มีน้ำตาซึม มันน่าแปลกนะคะที่ภาพง่าย ๆ แบบนี้กลับทรงพลังกว่าโชว์ที่ซ้อมกันมาเป็นเดือนๆด้วยซ้ำในมุมมองของคุณอะไรคือกลไกที่ทำงานอยู่ตรงนั้นคะ
มันคือกลไกของการถ่ายโอนทางอารมณ์ครับ แล้วก็ความปรารถนาร่วม คือคนดูไม่ได้น้ำตาซึมเพราะเรื่องของต้นข้าวคนเดียว แต่ภาพนั้นมันไปกระตุ้นความทรงจำและความรู้สึกส่วนตัวของเขาเอง สำหรับบางคนมันคือภาพที่เขาอยากทำให้แม่ตัวเองภูมิใจ บางคนอาจจะนึกถึงความรักจากแม่ที่เขาโหยหา หรือบางคนอาจจะนึกถึงวันที่แม่เคยแสดงความภูมิใจในตัวเขาแบบนี้ มันเป็นภาพที่สากลมากๆ universal และก็ทรงพลัง เพราะมันเชื่อมโยงกับประสบการณ์พื้นฐานที่สุดของมนุษย์ นั่นก็คือความสัมพันธ์ระหว่างพ่อแม่กับลูก
อือหือเหมือนกับว่าโมเมนต์นั้นได้กลายเป็นกระจกสะท้อนเรื่องราวในชีวิตของคนดูแต่ละคนไปเลย
ใช่ครับ และมันไม่ได้จบแค่นั้นนะ การกระทำที่ตามมาหลังจากนั้นยิ่งตอกย้ำความรู้สึกนี้ให้แข็งแกร่งขึ้นไปอีก ในแหล่งข้อมูลเล่าว่ามีน้องขนมปังลูกสาวป้าหนิง เป็นเด็กตัวเล็กๆ ขึ้นมามอบพวงมาลัย ซึ่งต้นข้าวก็ย่อตัวลงไปรับด้วยความอ่อนโยนมาก ยืนยันความจริงแท้ ถ้าหากโมเมนต์กับคุณแม่คือจุดสูงสุดทางอารมณ์ใช่ไหมครับ การปฏิบัติตัวของต้นข้าวกับเด็กน้อย และแฟนคลับที่เท่าเทียม และอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ย คือสิ่งที่บอกกับผู้ชมว่า ความน่ารักและความกตัญญูที่คุณเพิ่งเห็นไปเมื่อกี้นี่ คือตัวตนจริง ๆ ของเธอ ไม่ใช่แค่การแสดง มันทำให้ภาพลักษณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในคืนนั้น มันสมบูรณ์ แล้วก็น่าเชื่อถือแบบไม่มีข้อสงสัยเลย
พอมาถึงการตีความจากคนที่ได้เห็นเหตุการณ์นี้นะคะ แอดมินช่องสาวคำพลอยเขาสรุปได้จับใจมากเลยค่ะว่า นี่เป็นภาพที่พิสูจน์ว่า เบื้องหลังความสำเร็จของลูก มักจะมีแม่คอยสนับสนุนอยู่เสมอ ซึ่งก็เป็นสัจธรรมที่ทุกคนเข้าใจได้ดีอยู่แล้ว แต่พอมันถูกนำเสนอผ่านภาพจริง ๆ แบบนี้มันทรงพลังขึ้นหลายเท่าเลย
แน่นอนครับ เพราะทฤษฎีหรือคำคม มันไม่เคยทรงพลังเท่าเรื่องราวจริงที่เกิดขึ้นตรงหน้าเรา
และพอไปดูความคิดเห็นจากแฟนคลับที่ได้ดูคลิปนี้นะคะ ก็ยิ่งน่าสนใจ เราจะเห็นเลยว่า คนดูไม่ได้แค่รับชม แต่พวกเขากำลังประมวลผลเหตุการณ์นี้ผ่านชีวิตตัวเอง คอมเมนต์มันแบ่งได้หลายกลุ่มเลยนะ อย่างกลุ่มแรกคือการเชื่อมโยงกับประสบการณ์ส่วนตัว เช่น เห็นแล้วคิดถึงแม่ตัวเอง
เนี่ยแหละครับ คือสิ่งที่ยืนยันเรื่องการถ่ายโอนทางอารมณ์ที่ว่าไป เรื่องราวของต้นข้าวได้กลายเป็นสะพานเชื่อมไปสู่ความทรงจำของผู้ชมแต่ละคน
กลุ่มที่ 2 คือการได้รับพลังบวกโดยตรง อย่างคอมเมนต์ที่ว่าเหนื่อยมาทั้งวันแต่ใจมันฟูขึ้นเฉยเลย อันนี้คือคลิปวิดีโอนี้ได้ทำหน้าที่เยียวยาจิตใจคนดูไปแล้ว
ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจในยุคดิจิตอลนะ ที่คอนเทนต์สั้นๆ สามารถเปลี่ยนสภาวะอารมณ์ของผู้คนได้เร็วมาก มันคือ emotional snack หรือของว่างทางอารมณ์ที่ช่วยเติมพลังให้เราได้เลย
และกลุ่มสุดท้ายที่คิดว่าสำคัญต่อตัวศิลปินมากที่สุดเลยนะคะ คือกลุ่มที่ตีความไปถึงแก่นแท้ของตัวตนศิลปิน เช่นทำให้ยิ่งรักน้องต้นข้าวมากขึ้น เพราะเขาไม่เคยลืมรากฐานของตัวเอง คอมเมนต์นี้มันบอกเราว่า เหตุการณ์นี้ไม่ได้แค่สร้างความประทับใจ แต่มันกำลังสร้างและตอกย้ำแบรนด์ของต้นข้าวในเรื่องความกตัญญู ความติดดิน ให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นไปอีก
ประเด็นสุดท้ายนี่คือหัวใจเลยครับ เพราะในระยะยาวแล้ว สิ่งที่ทำให้ศิลปินยืนหยัดอยู่ได้ ไม่ใช่แค่ความสามารถ แต่คือตัวตนที่แฟนคลับรักและผูกพันด้วย เหตุการณ์นี้มันยกระดับความสัมพันธ์จากศิลปินแฟนคลับ ไปสู่ความรู้สึกที่ใกล้ชิดกว่านั้น เหมือนเป็นลูกสาว พี่สาว น้องสาวที่น่ารักคนหนึ่งของครอบครัวแฟนคลับ ซึ่งเป็นความผูกพันที่ลึกซึ้งและยั่งยืนกว่ามาก
ไปร่วมงานในวันนั้น ถ้าไม่มีคนที่บันทึกและนำมาเล่าต่อใช่ไหมคะ แหล่งข้อมูลให้เครดิตชัดเจนมากคือคุณต้อมฮอนกฮูกที่บันทึกคลิปนี้ไว้ และช่องสาวคำพลอยที่นำมาเรียบเรียงเล่าเรื่องต่อ บทบาทของสื่อจากแฟนคลับตรงนี้มันสำคัญขนาดไหนคะในยุคนี้
มันคือ game changer เลยครับ ในอดีตสื่อกระแสหลักเป็นผู้กำหนดว่าเรื่องราวไหนจะถูกนำเสนอ แต่ปัจจุบันพลังของสื่อจากแฟนคลับ หรือ Fan Generated Media มันมหาศาลมาก ข้อดีของมันคือความน่าเชื่อถือในกลุ่มแฟนดอมด้วยกันเอง เพราะมันมาจากมุมมองของคนในที่เข้าใจบริบทและความรู้สึกร่วมกัน มันไม่ได้ถูกกรองผ่านมุมมองของคนนอก หรือมีวาระทางการตลาดซ่อนเร้นทำให้เรื่องราวที่เล่าออกมามันดิบกว่า จริงกว่า และเข้าถึงใจแฟนคลับได้ดีกว่า
เหมือนเป็นการเล่าเรื่องโดยคนที่รักศิลปิน เพื่อให้คนที่รักศิลปินเหมือนกันได้ดู มันก็เลยสร้างแรงกระเพื่อมได้รุนแรงกว่า
ถูกต้องครับ มันสร้างสิ่งที่เรียกว่า วงจรขยายผลทางอารมณ์ emotional amplification loop คือแฟนคลับคนหนึ่งถ่าย แฟนคลับอีกคนนำมาเล่าต่อ คนอื่นๆ เข้ามาคอมเมนต์แชร์ความรู้สึกต่อๆกันไป ความรู้สึกดีๆ มันเลยถูกขยายและส่งต่อกันไปไม่สิ้นสุด ทำให้โมเมนต์เล็กๆ กลายเป็นตำนานบทหนึ่งของแฟนดอมไปเลย
พอเราเจาะลึกเรื่องราวทั้งหมดนี้ลงไป มันน่าทึ่งมากเลยนะคะว่า จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงแค่ไม่กี่นาที มันสามารถแตกหน่อออกมาเป็นประเด็นให้เราวิเคราะห์ได้มากมายขนาดนี้ แต่ถ้าจะให้สรุปแก่นแท้ของมันจริง ๆ คิดว่าคงหนีไม่พ้นคำว่าความจริงใจ การกระทำที่เรียบง่าย แต่มาจากหัวใจจริง ๆ มันทรงพลังกว่าคำพูดสวยหรูนับพันคำและสามารถสร้างแรงสั่นสะเทือนทางความรู้สึกได้อย่างที่เราเห็นกัน
ผมเห็นด้วยอย่างยิ่งเลยครับ และเรื่องราวนี้ก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้ให้เราคิดต่อ ในยุคที่ภาพลักษณ์ส่วนใหญ่ถูกสร้างและนำเสนออย่างระมัดระวัง พลังของช่วงเวลาที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ไม่ได้วางแผนไว้แบบนี้ มันมีความหมายต่อเรามากขึ้นหรือไม่ เพราะอะไรเราถึงโหยหาความจริงแท้ที่ไม่ได้ปรุงแต่งเหล่านี้กันหนัก
เป็นคำถามที่ชวนให้เราต้องกลับมาสำรวจตัวเองเลยนะคะ
แล้วมันยังชวนให้เรากลับมามองรอบตัวด้วยว่า มีสัญลักษณ์เล็ก ๆ อะไรในชีวิตประจำวันของเราบ้าง ที่เราอาจมองข้ามไป อาจจะเป็นข้าวกล่องที่แม่เตรียมให้ทุกเช้า หรือข้อความสั้นๆ จากใครบางคน สิ่งเหล่านี้อาจจะไม่ได้ดูยิ่งใหญ่เหมือนมงกุฎเงินบนเวที แต่บางทีมันอาจจะมีความหมายลึกซึ้งที่ล้ำค่าไม่แพ้กันซ่อนอยู่ก็เป็นได้ครับ